อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันนะคะ ในการทำสังขยาใบเตยนะคะ 1 ค่ะ กะทิสด 2 ค่ะ เกลือป่น 3 น้ำตาลปี๊บ 4 ไข่เป็ด 2 ฟองค่ะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ฟักทองค่ะ ใบเตยค่ะ อุปกรณ์ในการผสมเครื่องนะคะ คือกะละมังและที่ตีไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนสุกกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ